โอ้โห โอเค กด เยี่ยม เราต้องนับเหมือนเดิมนะ
ผมจะบอกให้พี่ได้รู้
โอเค
พร้อม
หนึ่ง สอง
สอง
สาม
สาม ผมจะบอกให้พี่ได้รู้ว่ารถมันไม่ได้โกงขนาดนั้น พี่แค่คิดไปเอง
รัฐบาลมัวแต่ทะเลาะกัน
อืมรัฐบาลมัวทะเลาะกันอยู่ ผมก็แค่นำไปก่อนเท่านั้นเองผมเป็นเอกชน ผมเป็นเอกชน
มา
ผมไม่เกี่ยว
สนับสนุนโดยเชล เยี่ยม อื้อหือ เขียวจ๋ามาเลย
เอ้ยทำไงให้ติดไฟตรงนั้นได้วะ
โอ้ ใส่เอฟเฟกต์ได้นะ
อ๋อ
มันมีนี่อยู่
ใส่เอฟเฟกต์พี่
เหมือนไฟใต้ท้องรถอะ
เอฟเฟกต์
ใช่มันมี
เอฟเฟกต์ Ghost Rider
มันมี มันมี accessory ใส่อยู่ เปลี่ยนยางก็ได้
เห็นปะก็มีคนไล่ตามผมมาทันนี่นะ
ไม่รู้ ผมจ้างพี่พีทให้มาสกัด เห็นไหมพี่พีท เอาถนนที่ไหนล่ะ รถอย่างเงี้ย อืม
ผมเองวะ
เฮ้ยเป็นที่พี่ <laughs> จริงๆผมไม่ได้เกี่ยวกับรถแล้ว
อ้าว เนี่ย แล้วก็เรามัวแต่ทะเลาะกันเนี่ยเป็นไงล่ะ
เฮ้ย
ตามน้องไม่ทันเลย
เออเมื่อกี้ตีกันอยู่อ่ะ
<coughs>
เอ้า
อ้าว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 
เฮ้ย เอาเวนตาดอร์มาจากไหนนี่
ฮูลาแคนดิ ไม่ใช่อเวนทาดอร์
อ๋อคนละขั้น โอ้ย
อืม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 
เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยแม่ง
อืมอืม
หลุดไปกันแม่งหมดสี่คันเลย
เหี้ยแม่ง
รุ่นอะไร ผมไม่อยู่นะ เย้ โอ้ย
โอ้โหไอพีข้ามหัวไปเลยวะ
อื้อหือ อ้าว เมื่อกี้เห็นจูบต้นไม้ไปแล้ว วาร์ปกลับมา
เยี่ยมชนเยี่ยมเยี่ยมชนต้นไม้พี่ไม่เกี่ยว
เยี่ยม
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นพี่พี่คิดเอง
เฮ้ย เอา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 
เออเขาถ่ายกันเขาถ่ายกันเองเนาะ ขับรถทำไมยากกันปะนี่
ไม่เอาสิ เราอย่ามัวแต่ทะเลาะกัน ไม่ดีหรอก
เฮ้ยลาบาน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปแล้ว ไปแล้วหนึ่ง อีเอ
ไอ้ชายมาเบียดอ่ะดิ
อืม ไม่เกี่ยว
อืมลาบานนั่นทำอะไรอยู่คะ
ไอ้
ผมโดน
เฮ้ย
กายเบียดอ่ะดิเมื่อกี้เนี่ย
กระทำ
อืม
ผมเป็นผมเป็นผู้โดนกระทำเฉย
ผมเบียดเหรอ ไม่รู้สึกว่าเบียดนะ โอเค แน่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 จีตูด
กำลังไล่ครับ รอแป๊บหนึ่ง
คุณไม่ซื่อตรงกับผม ไม่โปร่งใส แน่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 คุณไม่โปร่งใสกับผมอะ
รอผมแป๊บ
อืมก้นกบหัก กระโดดทีต้องมีหลังสะเทือนอะ สันหลังหักอะ โอ้ย
เรียบร้อยไอ้ไก่บินไปแล้ว โอ้ย
เอ้ย
อ้าว
สู่เดอะมูนไปแล้ว
ตกน้ำว่ะ
มีคน <laughs> เรียบร้อย ไม่ดูทาง มัวแต่ดูหลัง
มัวแต่มองมัวแต่มองหลัง
วายมัวแต่มาเยาะเย้ย
มัวแต่มองสาว
มัวแต่มองข้างหลัง
อืม
ไปกันหมดเลย
คนที่เงียบที่สุดอยู่ๆดีนำเฉย อืม
อืม แย่จังเลยนะ
ปั๊ม ปั๊ม คาวเทค
โอ้สวัสดีครับ ไม่อยากเข้าปั๊มครับ น้ำมันยังเต็มถังอยู่
โอ้ น้ำมันเค็มนี้มีวันหมดได้เหรอ อืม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  ยืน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  เอฟ สี่ศูนย์ แอล เอ็ม นะสวยมาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอฟ พีศูนย์เฮ้ย
เฮ้ย โหย
อย่ามาเคาะผมดิ โอ้ นี่บ่าวนี้
น่าจะเอารั้วออกนะ มีไว้ทำไมเนี่ย
มีไว้ไม่ให้ลงน้ำไงพี่
ก็อาจให้มันให้มันพังได้ก็ดีอ่ะ มันแข็งปัก เฮ้ย เดี๋ยว ใครตามมาวะนะ อือหือ
แกไม่รอดแน่
แขแขนแน่นอน สวยแล้วไง ต้องรีบไปก่อน
เฮ้ยเหี้ยแม่ง
อ่า อุทานนี้ใช่เลย เรียบร้อย <laughs> นิ่ง อ้าว สนุกแล้วครับ
แกไม่รอดแน่
เอาละ หลังจากนี้แหละสนุกละ
อืม เยี่ยม ทะเลาะกันไปนะจ๊ะ กระโดด อื้อหือ
เห็นไหมมันมันไม่ได้อยู่ที่รถพี่โอ้โหมันอยู่ที่คน
มันอยู่ที่บนหลังพวงมาลัย
อืมพี่โอ้โหโอ้โหพี่เอ้ยโดดเป็นกบเลยรถหรือกบอันนี้
อ๋อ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 ไม่
ช่วงล่างพังมาหมดละ
เฮ้ยไอ้ไก่โอ้โหย
เอาสิไม่เอาโอ้ย
ไอ้ไก่
<laughs> บ๊ายบาย
แกไม่รอดแน่
บ๊ายบาย <laughs> ตอนนี้ผมหัวโจกที่สุดในกลุ่มเลย
แกไม่รอดแน่
เออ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 รอผมด้วยดิ
ปาดเขาหมดเลย เอ้า
อืมไม่รอผมเลยอะ รอผมด้วยดิ
ใครจะรออะ <laughs>
อืมรอด้วยรอด้วย อืมรอด้วยรอด้วยรอด้วย
อือหือ โอเค ไปเลย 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 อืม
ทำลายกายกัน
เฮ้ย ไม่เอาน่า
ลามันตั้งคาหัวไปแล้ว
<coughs> กี่บาท
เย้พี่ สองบาทถ้วน
โอ้โห ราคาค่าตัวถูกมาก อืม มาเล่ เอาละครับ ตอนนี้ สองคนสูสีกันนะครับ ระหว่างโรลลี่แมนกับ เอ่อ ใครวะ BioGreenZick โอ้
พี่อย่ามาไถตูดผมเลยว่าผมเสียวตูดเลยที่ไหน
เฮ้ยมาเบียดกันทำไมล่ะเนี่ย
อ่าไม่รู้ เรียบร้อย ทะเลาะกันไปนะ ผมไม่เกี่ยวละ
เราจะไปล่ามันไม่ได้มาล่าเอง
เอาโอเคโอเคได้พี่
อีไม่มีทาง
แกไม่รอดแน่
อย่าอย่า
ไอผมดันผมดัน
อย่า โอเค
ไม่ต้องดัน
ปึ๊บ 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 ปึ๊บ
ตามทันแล้วทันไอพีทแล้ว
เยี่ยว พี่พีชเหมือนสะกิดอะไรบางอย่าง
พี่พีท มาหาแล้วนะ
เฮ้ยโอ้โหไอพีทเสียหลักเรียบร้อย
ผมมาแล้ว
เรียบร้อย อ่ะ กูไม่เกี่ยวละ ไปละ อื้อหือ ไปเราต้องรีบไปก่อน ก่อนที่เขาจะมา
เมื่อกี้พีทมันเสียหลักอะดิผมตามไม่ทันแล้วห่างห่างจัด
อ๋อเยี่ยม จะรอกันไหม กลัวเหงา
ไม่ต้องไปเลย
อืม
ให้ลดความแรงของโฮลาแคน
ล้อม่วงเจ้าเดิม
เสียดาย stream ไม่ได้นะ stream น้ำมันเลยแล้วเกมนะ
มัน
เดี๋ยวลองไป stream เกมอื่นเดี๋ยวมันได้ปะวะ
อุ้ย กินเฮลก็ได้นี่ก่อนอันเนี้ย ก็ไม่หลุด
ใช่
เออ เพราะฉะนั้นก็คงจะมีเกมนี้เกมเดียว ฟีฟ่าพี่ลองยัง
ยัง
อ๋อ
เฮ้ยพี่พีทสวัสดีครับ
ตอนนี้ขาดร้อยแล้วครับ ตอนนี้ โอ้ย หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ เยิบเยิบ โอ้โห
พี่พี่ลงต้นไม้นะ
<laughs> พี่ระวังต้นไม้นะ มีห่วงใยกันด้วย ใครอยู่ท้ายสุดนะ
ตามลายกายกันเอ้าพีทจอดทำไมวะน่ะ
พี่โอม
เรียบร้อย
นิ่งสนิท
นิ่งไปแล้ว
ไม่ไหวติง
มันปล่อยจอยแล้วเหรอ
ไป มีธุระมั้ง
มีธุระ ใครตามหลังผมมาเนี่ย ไปบอก
เลดิ
ปีศาจปีปีศาจสีเขียวไหมพี่
หืม
เลจิ้มดักมันจิ้มดักมัน
รออยู่รออยู่จังหวะอยู่
อะไรอ่ะ
นี่
เอาให้มันหลุดแล้วผมตามทันเดี๋ยวผมจิ้มอีกทีนึงผมไม่เข้าแล้วเส้นชัยให้จิ้มคนนี่เนี่ย
อะไรอ่ะ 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 ทำอะไรอ่ะ
จอดพักจอดพักพี่พอดีผมเห็นต้นไม้ว่าสวยดี
จอดพัก เหรอ <laughs>
เหมือนเชิงเทียนเส้กโลโซอะพี่
ไปแล ว อืม
ใช่ปะเชิงเทียนปะ
เชื่อว่าแล้วเชิงเทียนก็สวยดีเหมือนกัน อู้
ผมตั้งใจขับแกล้งพี่โดยเฉพาะ
อุ้ย
ไม่ต้องห่วง
อือหือ ดีนะไม่เป็นไร เฮ้ยตัวแสบว่ะ ต้องรีบไปก่อน อันตราย น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว
ปีศาจสีเขียว ปีศาจ smoke weed every day
อุ้ยอือหือ
ถึงอุโมงค์กันยังน่ะ
ยัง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 
ยังพี่ยัง
โอ้ยยังโอเค น่าจะ
ยังไล่ทันไล่ทันอยู่
น่าจะทันอยู่มั้งไม่ทันหรอก
ไม่ทันไม่น่าทัน
ห่างจาก
เฮ้ยพี่สอย
อืม อะไร
สอยตูดกันไปสอยตูดกันมา เขินนะ
อืม ใจเกเร
จุดที่ค่ายกายได้คือปากอุโมงค์อะ
ไม่ต้องหรอกพี่ ไม่ต้องไม่ต้องบักอุโมงค์หรอกตรงนี้ผมก็ฆ่าได้ถ้าผมจะทำ
โอ้โหโคตรหยาม
ไปแล้ว
อือหือ
ทูเดอะมูน
เอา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  โอ้โห
เออ
อุ้ย อืม
อืมอืม
อืมอุ้ยโอ้ย
นี่ไป
<laughs> ไอ้เลว
โดนหลอกโดนหลอก
ไอ้เลว
มีคนโดนหลอก
อืม
เหม็นเหม็น มีคนโดนหลอกครับ
เดี๋ยวต้องต้องรีบไปก่อนเรียบร้อยแล้ว
ทำไมอะ
มีคนโดนหลอก
ดูสกอร์ ดูสกอร์ไปดิ อืม ได้เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยว
โดนหลอกโดนหลอกจะ จะจะเบียดผมเบรก
เดี๋ยวรอบหน้าเจอกันเดี๋ยวรอบหน้าเจอกัน
จะเบียดผมเบรก
ฝากไว้ก่อน
เข้าต้นไม้ไปเลย
อ่าฮะ
โถเอ้ย จะปัดเข้าซะหน่อยจะเบรกแล้วปัด
เฮ้ยโดน โดนหลอก
ปัดล้อท้ายมันอ่ะ เออ
หลอก
ปาดหน้าเค้กมันอ่ะไม่ได้ ไม่ได้หรอจะปาดหน้าเค้กมันซะหน่อยไม่ได้
ไม่ไม่ได้ไม่ได้โอ้ยเสียใจด้วยพี่เสียใจด้วย
โอ้ยนี่ก็ตามอีก อืมอืม
อันเนี้
โอ้สุดยอดเลย
ให้ทุกแก่ท่าน
ไอ้เวเลย เรียบร้อย
เดี๋ยวเบียดผมเจ๊งหัวต้นไม้ซะกันเนี่ย
โดน อู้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 โดนตัวเอง อือหือไม่พีค
โดนเส้นจับ
เดี๋ยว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 ไปเจอกันใน footage เดี๋ยวกัน
เอฟสี่ศูนย์ เอฟ สี่ศูนย์
เดี๋ยวเดี๋ยวหวดผมชนต้นไม้ทั้งนั้นเนี่ย
โอ้ยจบแล้ว เอฟ สี่ศูนย์
อุ้ย อือหือ เดี๋ยวเล เดี๋ยวเลเจอกันในใน short YouTube แล้วกัน
เจอกันในช่อง YouTube มาเลยพี่ รออยู่
เอาฉากเบียดผมลงด้วยนะ
อืมอืม
<laughs> อูอีอา
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้นี่ทำไงอะไอ้ไอ้ล้อมีไฟอ่ะ
ต้องให้เลบอกแล้ว
นะมัน
แป๊บ
ต้อง
มันอยู่ในนี่พี่
ต้อง
มันจะเป็นของของแต่งรถ
มัน มันต้องดูว่าพี่ปลดล็อกหรือยัง มันมีหรือยัง มีให้พี่หรือยัง
ใช่
ไม่ใช่ว่าใส่ได้นะ
อ๋อเหรอมันปลดล็อกเวลเลยอ่ะ
โอ้โหตอบไม่ได้เลยพี่ กว่าจะรู้ตัวอีกทีคือผมได้มาแล้ว
มันอยู่ไหนไหนอ่ะ
คือมันต้องเล่น ต้องเล่นเนื้อเรื่องมั้งรู้สึก
อยู่ใน ส่วนของสโมกพี่ สโมก
Virtual Part เหรอ
สโมกพี่ สโมก
ไม่มีอะสโมกอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ อ่า vehicle ใช่ไหม แล้วก็ไปที่ customize ถูกไหม แล้วก็ไปที่อันขวาสุดอะพี่
อ่า ไม่มี
Vanity อะ Vanity ไม่ดีเหรอ ไม่มีเหรอ
อืม
อ่า แสดงว่าไม่มีอะไรปลดล็อก
รู้สึกว่าเกมมันหน่วงๆกระตุกกระตุกว่ะ
ถูกไหม อืม ผมก็ว่างั้นนะ เกมหนัวๆ
เฮ้ยพี่เอ้ย ไม่น่าเลย ให้ทุกท่านทุกนั้นถึงตัว
หึ